สวัสดีค่ะ อุ้ยลืมอะไรลืมหมวก
ก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลย
ลืมหมวกพี่น้อง
ดีไปหมด
ต้องใส่หมวกตัวนี้พี่ยายา
ทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินหลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี
สวัสดีค่ะ ส่งตรงสิ่งดีๆจากประเทศอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกค่ะ
สุข
เจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ
คนอยู่
พอเอื้อยอีกแล้ว พี่ยายาจากอังกฤษค่ะพี่น้อง
แบบนี้ ดูแลง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามา
มาด้วย
ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวย มากับสิ่งดีๆทุกวันค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะใครได้ฟังโคตรโชคดีมากจะพาทุกคนแฮกสมองค่ะพี่น้องพี่ยายาสิพาแฮกสมองเฮ็ดจังไดเฮาจังสิสำเร็จได้ไว
ตัวเอง
ขึ้นชีวิตสุดปัง
ไม่มีใด
บ่กินบ่ได้ค่ะพี่น้องแก้วนี่ละเฮ็ดให้ข่อยฟิน
ไปหมด
สมองโล่งโปร่งสบายโอ้ยสอนอีหยังก็มาไวๆ
ทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะมาฟังกันหลายๆกับพี่น้องสิได้ฮู้ว่าสมองของเฮามันเฮ็ดงานแบบใดเฮาเฮ็ดจังใดเฮาจังสิ
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
สามารถควบคุมสมองเฮาได้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่อายาขอให้รวยๆค่ะตลอดปีตลอดชาติทุกพี่น้องค่ะ มาค่ะกินกาแฟกัน <laughs> มาม่วนน้ำกัน
ขอให้รวย
หิมะท่านใหญ่ละลายเลยค่ะพี่น้องค่ะหิมะเต็มหลังบ้านเลยค่ะ
ขอให้
ครึ่งน่อง
เงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมี
<laughs> สุขอุลา
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกัน
ใส่น้ำหน่อยๆแบบนี้อ่ะพี่น้องโอ้ยรสกลมกล่อมค่ะคาปูชิโน่ เอามาแลกกับบ่ยอม
ไม่มีใดความ
คนกำลังเฮง
ดี
ขายดีหลายค่ะพี่น้อง
อย่างมาถูกทางทำเอวรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
โอ้ยอร่อยมาก ฟินหลาย
มันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
โอ้ยแซ่บ
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มี
วันนี้นะคะพี่ยาย่าจะพาพวกเราทุกคนนะคะแหกสมองเจ้าของค่ะพี่น้องแหกสมองเจ้าของนะให้โชคดี
ทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้ว
ร้องไห้ฟูมฟา ย
มันน่าเซ็ง
เซ็งอ่ะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไร
ความสำเร็จค่ะทุกคนคะความสำเร็จของตัวเราเองมันต้องลงมือทำค่ะพี่น้องคนอื่นลงมือทำให้เฮาบ่ได้
จะมีแห่ง
สวัสดีค่ะสตานีแม่นบ่ สถานี เอาสวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ ขออนุญาตปิดเพลงก่อนแป๊บหนึ่งกับพี่น้องค่ะ นะ อุ้ยวันนี้นะถ้าเรา อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะทุกคนค่ะเราจะต้องสามารถที่จะควบคุม สมองของเราและเราจะต้องรู้ว่าสมองของเราทำงานแบบไหนค่ะพี่น้อง ถ้าเรารู้นะเราก็สามารถที่จะควบคุมเขาได้นะอุ้ยใครได้ฟังคลิปนี้โคตรของโคตรโชคดีเดี๋ยวพี่ขอแชร์เจ้าของอีกก่อนกับพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆคนที่กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้บุญหลายๆ ขอให้ร่ำรวย ในชาตินี้เลยค่ะร่ำรวยในชาตินี้แหละเพราะว่าเฮาอยู่ชาตินี้ชาติหน้าเฮาบ่ฮู้ เฮาต้องรวยในชาตินี้มีความสุขชีวิตดีขึ้นในชาตินี้ค่ะพี่น้อง และก็ตลอดชาติ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บค่ะพี่น้องค่ะโอเค โอเคค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะพี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษนะพี่ยาย่า from England กับพี่น้องค่ะนั้นมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆให้ทุกผู้ทุกคนได้หูว่าเฮ้ยเฮ็ดจังไหนจิตวิญญาณเฮาสิได้ สูงขึ้นเฮ็ดจังไหนเฮาสิได้ ประสบความสำเร็จเฮ็ดจังใดเฮาจังสิมีความสุขนะคะพี่ยาย่าก็มาแบ่งปันทุกวันค่ะทุกคนค่ะนะคะความสำเร็จในชีวิตของคนเรามันไม่เหมือนกันความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนมันก็ต้องลงมือทำด้วยตัวของเราเองค่ะทุกคนค่ะนะคะเราต้องลงมือทำด้วยตัวของเราเองสวัสดีทุกคนที่ฟังนะคะเราต้อง นะคะลงมือทำด้วยตัวของเราเองเราต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องมาก่อนค่ะพี่น้องคะเราจะต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องมาก่อนและวิธีการทำมันวิธีที่เราจะลงมือทำมันถึงจะถูกต้องถ้าความคิดไม่ถูกต้องลงมือทำกี่ครั้งมันก็ไม่ได้ค่ะทุกคนคะเพราะฉะนั้น ความคิดจึงสำคัญมีคนมากมายค่ะอยากร่ำรวยมีคนหลายคนนะคนส่วนมากอยากร่ำรวยแต่วิธีคิดไม่ได้ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดเราก็จะคิดอยู่เดิมๆซ้ำๆเดิมๆเราก็จะคิดอยู่ซ้ำๆเดิมๆไม่ไปไหนถ้าความคิดของเราไม่ได้มันก็จะอยู่หม่องเก่าค่ะพี่น้องความคิดมันก็อยู่หม่องเก่านะคะบ่ไปไสเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราก่อนที่เรานะคะจะประสบความสำเร็จหรือเราอยากทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราวิธีคิดมันต้องถูกต้องก่อนค่ะทุกคนค่ะจริงไหม ถ้าวิธีคิดไม่ถูกต้องวิธีลงมือทำต่อให้ลงมือทำตลอดชีวิตก็ไม่สำเร็จเพราะความคิดของเราไม่ได้แล้วเห็นไหมคะ ก่อนที่เรานะคะก่อนที่จะมี โทรศัพท์มือถือก่อนที่จะมี คอมพิวเตอร์ก่อนที่จะมีบ้านช่องตึกรามบ้านช่องที่ใหญ่อลังการก่อนที่จะมีรถหรูๆสวยๆก่อนที่จะมีโทรศัพท์หรือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเกิดที่ความคิดก่อนมันเกิดที่สมองก่อนค่ะทุกคนค่ะครั้งแรกจะเกิดที่สมองก่อนที่พวกเราเห็นทุกคนนะคะและครั้งที่สองเกิดจากการลงมือทำเกิดจากการลงมือทำให้มันเกิดขึ้นนะคะนั่นคือทำไมเราถึงเห็นอุ้ยมีเครื่องไฟฟ้าทุกชนิดใช้มี Wi-Fi มีทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเกิดจากสมองของคนเราก่อนและความคิดของคนเราก่อนนะคะพอคิดแล้วมันจะครั้งที่สองมันก็จะ ลงมือทำนะคะนั่นคือสิ่งที่เราเห็น นะคะนั่นคือสิ่งที่เรารู้นะคะ สมองของเรานะคะมีคนส่วนมากที่ใช้กฎแรงดึงดูดแล้วบอกว่าไม่สำเร็จ มีคนส่วนมากบอกว่าใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่สำเร็จ ใส่แล้วบ่เห็นผลกับพี่ยายามันคือบ่เห็นผลที่จริงมันก็เห็นผลนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเราทนไม่ได้ทนรอไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้บางคน โอ้ยกูอยากรวยมือนี้เลย ซื้อหวยก็อยากถูกอยากรวยวันนี้เลยคือเราอยากรวยไวมากแต่เราไม่อยากลงมือทำคือเราอยากได้มาง่ายๆกันเป็นแบบนั้นทุกคน คนส่วนมากกับทุกคนค่ะ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลที่จริงกฎนี้เขามีมาตั้งนานแล้ว เราไม่ใช้ก็ต้องใช้อยู่ดีถึงคนบางคนบอกว่าหนูไม่ได้ใช้เลยค่ะแต่คุณใช้อยู่คุณใช้ตั้งแต่เกิดเลยแต่ไม่รู้ตัวนะคะการที่เราจะใช้กฎแรง <laughs> ดึงดูดให้ได้ผลพี่น้องคะ จะต้องรู้การทำงานของสมองเราสมองของเรานะคะ สมองของเราจะจดจำจากภาพเคลื่อนไหวค่ะพี่น้องคะสมองของเราจะจดจำจากภาพเคลื่อนไหวนะคะ สมองของเราจะจดจำจากภาพเคลื่อนไหวเท่านั้น นะคะในการที่เราจะใช้ให้ได้ผล แต่บางคนนะคุณลองสังเกตตัวเองไหมว่า คุณอะใช้ คุณมองเห็นภาพนึกเห็นภาพ ที่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลาแต่ว่าคุณไม่รู้ตัว พวกเราไม่รู้ตัวแต่พวกเราใช้มันอยู่สมองของเราจะประมวลภาพเห็นภาพเคลื่อนไหวแต่เราไม่รู้ตัวพี่ยาย่ายกตัวอย่าง อย่างถ้าเราไปเดินช้อปปิ้งถนนคนเดินเอาพี่ยาย่าอยู่ขอนแก่นนะคะเป็นคนขอนแก่นแต่ว่ามาอยู่อังกฤษนะคะถ้าเราไปเดินถนนคนเดินหรือไปช้อปปิ้งไนท์พลาซ่าหรือไปช้อปปิ้งที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราไปช้อปปิ้งเราจะเห็นคนเดินสวนไปสวนมาเดินสวนไปสวนมาเมนบอ มันก็ปกติแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่ง ตรงมาเลยวิ่งตรงมาสมองของเราจะไปจดที่ไป โฟกัสที่ผู้หญิงคนนั้นทันทีเห็นไหมคะว่าสมองของเราจะประมวลภาพนะ จะจับภาพจากการเคลื่อนไหว นะพอผู้หญิงคนนั้นวิ่งปุ๊บมาสมองเราไปมองตรงนั้นทันทีไปจดจำภาพตรงนั้นทันทีเพราะอะไรเพราะสมองของเราเขาจะปกป้องเราทันทีค่ะเขาจะปกป้องเรานั่นคือการทำงานของสมองสมองจะประมวลภาพแล้วสมองของเราจะจับภาพเคลื่อนไหวเท่านั้น ถ้าเราฟังดีๆเราจะรู้ว่าเฮ้ยการทำงานของสมองเราสามารถที่จะเอาไปสั่ง นะสั่งความร่ำรวยความมั่งคั่งหรือสั่งให้คนมารักเรามาชอบเราได้หมดเลยทุกคนคะนะคะและการที่เราลองสังเกตตัวเองดีๆว่าเฮ้ยเราเคยเป็นไหมเราประมวลภาพจินตนาการในหัวเราบางครั้งมันเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวแต่เราไม่รู้ตัวค่ะทุกคนคะนะคะ พี่ญาญ่ายกตัวอย่าง แจ็คหม่านะคะแจ็คหม่าเขาเป็นเศรษฐีระดับต้นๆของประเทศจีนแจ็คหม่าเขาเป็นเศรษฐีระดับต้นๆของประเทศจีนค่ะทุกคนคะนะคะและเขาให้สัมภาษณ์ เขาไปให้สัมภาษณ์นะคะในบทความหนึ่งนะคะตอนนั้นเขามีนะคะเขาเรียกทีมงานของเขามา18คน นะคะตอนนั้นแจ็คหม่าจะมีห้องทำงานห้องเล็กๆคน18คนก็มาอยู่ในนั้น และเขา เรียกมาประชุมอยู่ในห้องเล็กๆที่ทำงานของเขาตอนนั้นแจ็คหม่าเขายังไม่ได้ร่ำรวยขนาดนี้นะคะ แล้วเขาก็พูดว่า เราทุกคนโชคดีนะที่ได้มาอยู่ห้องเล็กๆนี้ด้วยกัน นะคะ เพราะผมเชื่อว่า จากนี้ไป 5-10 ปี เราจะไม่ได้อยู่กันแบบนี้ บางคนอาจจะได้ไปทำงานที่ปักกิ่งบางคนอาจจะได้ไปที่เซี่ยงไฮ้บางคนอาจจะได้ไปไกลถึงอเมริกานะคะ ต่อจากนี้นะคะ เราจะไม่เจอกันขอให้พวกเราทุกคน เก็บเกี่ยวพลังงานดีๆนะคะแบบนี้ตลอดไปนี่คือแจ็คหม่าเขาได้พูดกับคน18คนที่อยู่ในห้องเล็กๆเขานะคะคือเขา พูดแบบเหมือนกับเป็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะคุณเห็นไหมว่าแจ็คหม่าคิดใหญ่มาก แม้วันนี้เขามีแค่ห้องเล็กๆในที่ทำงานแต่พอมาดูตอนนี้สิคุณเห็นไหมว่าเขามีสาขาขยายไปถึง200ประเทศ เห็นไหมคะประโยคที่แจ็คหม่าใช้ มันเป็นประโยคที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวชัดเจนในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะมันยังส่งผลไปถึงคนที่ฟังเขาอยู่ด้วย คนที่ฟังเขาอยู่นะคะสามารถที่จะใช้จิตใต้สำนึกดึงจิตใต้สำนึกออกมาใช้งานได้ นะคะเพราะแจ็คหม่าเขาพูดเห็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะคะและ คนที่อยู่ใน18คนที่อยู่ในห้องนั้น จิตใต้สำนึกเขานะคะได้ปลุกพลังขึ้นมาและ แจ็คหม่าได้พูดไว้ให้กับพวกเขาและพวกเขาก็จดจำนะจิตใต้สำนึกของพวกเขาจดจำและจิตใต้สำนึกของเขาก็จะโฟกัสในสิ่งที่แจ็คหม่าพูดนั่นคือการใช้กฎแรงดึงดูดของแจ็คหม่านะมันเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดซึ่ง เป็นการพูดแบบเห็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะว่าเฮ้ยอีก10 ปีข้างหน้าน่ะ เขาจะไม่ได้อยู่ห้องเล็กๆแบบนี้แต่เขาจะอยู่ นะคะ ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมและคนที่ทำงานเคยอยู่ทำงานแต่กับเขาที่จีนจะได้ไปที่ปักกิ่งนะคะจะได้ไปที่เซี่ยงไฮ้จะได้ไปอเมริกานะคะนี่คือการใช้กฎแรงดึงดูดของเขาซึ่งส่งผลให้กับทีมงาน18คนของเขาได้ คิดตามจิตใต้สำนึกของเขาก็ได้ทำงานตามและรู้สึกมีพลังโฟกัสในสิ่งที่แจ็คหม่าพูดเห็นไหมคะว่าการที่เราความคิด ถูกต้องนะคะ สิ่งที่มันตามมามันก็จะถูกต้องเช่นกันค่ะสิ่งที่เราลงมือทำ เรา ที่พี่ยาย่าพูดมาทั้งหมดเนี่ย ทุกคนน้องๆทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยสามารถนำเอาไปใช้กับตัวเองได้นะคะ สามารถนำไปใช้กับตัวเอง คิดให้เกิดภาพเคลื่อนไหวนะคะคิดให้เกิดภาพเคลื่อนไหวและในจินตนาการของเราอย่างเราอยากได้รถคันใหม่เราก็เห็นว่าเราได้อยู่ในรถคันนั้นได้ขับรถได้จับพวงมาลัยรถหรือเราอยากได้บ้านใหม่เราก็เห็นภาพว่าจินตนาการว่าเราอยู่บ้านหลังใหม่แล้วและเราได้นั่งกินข้าวกับลูกสามีหัวเราะสนุกสนานกันนะนั่นคือสิ่งที่เรา สามารถที่จะทำและจินตนาการให้เห็นภาพได้นะคะหรือเราอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้สามีอยากได้อะไรอยากมีเงินเข้าในบัญชีรัวๆเราก็จินตนาการแล้วก็เห็นภาพแบบนั้นถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะคะถ้าเรานึกไม่ออกว่าต้องนึกยังไงทำยังไงพี่ยาย่าแนะนำให้เราหาภาพที่เราปรารถนาบ้านแบบไหนที่เราปรารถนารถแบบไหนที่เราปรารถนาเงินแบบไหนหรือแม้แต่บัญชีในสมุดธนาคารนะคะเราก็ทำออกมาและเอาไปทำเป็นวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวและก็ดูทุกวันค่ะทุกคนค่ะดูทุกวันทุกวันดูบ่อยๆดูบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆดูนะคะและเราก็รู้สึกไปด้วยนะคะสมองของเราจะจับภาพเคลื่อนไหวที่ดูถ้าเราดูซ้ำๆบ่อยๆนะคะเขาจะเชื่อและจดจำในสิ่งที่เขาเห็นนั่นคือการที่ทำไมพี่ยาย่าถึงบอกว่าสมองของเราจะประมวลภาพจากการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นเราเอาไปทำเป็นวิดีโอแล้วก็มาดูทุกวัน ถ้าเรานะคะทำแล้วเราไม่ดูทุกวันเราไม่คิดตามทุกวันนะนานไปนานไปเราก็จะเลิกคิดมันก็ไม่ได้ผลค่ะทุกคนคะเราจะต้อง ทำทุกวันซ้ำๆย้ำๆทุกวันดูทุกวันคิดทุกวันจินตนาการทุกวัน มันถึงจะสมองถึงจะจดจำและก็ประมวลภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวให้เราโดยอัตโนมัติค่ะทุกคนคะเวลาที่เรานึกภาพขึ้นมาว่ามีบัญชีธนาคารขนาดไหนยังไงเงินเข้ายังไงสมองก็จะประมวลภาพให้เราทันทีนะคะในจินตนาการของเราหรือเราอยากได้บ้านแบบนี้เราดูบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆเขาก็จะจินตนาการทันทีนะคะเหมือนกันถ้าเราทำอะไรซ้ำๆย้ำๆมันเป็นการฝึกฝน มันเป็นการฝึกฝนสมองของเราและเป็นการเชื่อมกับจักรวาลและเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดโดยที่เราไม่รู้ตัวบางครั้งนะคะแต่ถ้าเราไม่ทำติดต่อกันหรือเราเลิกทำมันก็ไม่ได้ผลค่ะทุกคนค่ะนะคะ และคีย์สำคัญเลยคีย์สำคัญที่พี่ยาย่าพูดมาทั้งหมดคือ มันต้องเกิดจากความเชื่อ believe ค่ะมันต้องเกิดจากความเชื่อ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาเราไม่เชื่อ มันก็ไม่ได้ผลค่ะคีย์สำคัญเลยคือต้องเชื่อให้สุดใจนะคะทำยังไงมันถึงจะเชื่อได้ก็ต้องดูบ่อยๆดูบ่อยๆฟังบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนสมองประมวลภาพจนสมองจดจำฝังลงในจิตใต้สำนึกนั่นน่ะถึงจะได้ผลนะคะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเชื่อแบบไหนนะคะ สมมุติว่า เราไปเช่าห้องอยู่เราเช่าบ้านอยู่หรือเราเช่าห้องอยู่นะคะ เรานะคะจะมีความเชื่อเลยว่าเฮ้ยห้องนั้นอ่ะมันเป็นของเราห้องนั้นคือห้องของเรานะบ้านนั้นคือบ้านของเราเราจะเชื่อแบบนี้และเราก็มีกุญแจใช่ไหมคะเราอยากจะเข้าไปนอนบ้านเราเราอยากจะเข้าไปนอนห้องนั้นตอนไหนก็ได้ ไปดูหนังมากลับมาดึกๆก็เข้าไปนอนไขกุญแจเข้าไปนอนห้องนั้นได้เพราะเราเชื่อว่ามันเป็นห้องเราเราเชื่อว่ายังไงฉันก็ได้นอนนะคะก็เหมือนกันค่ะเหมือนกันถ้าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราประมวลมาสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนาทั้งหมดเนี้ยเราได้มันแล้วเราเชื่อว่าเราได้มันแน่นอนเหมือนกับที่เรานะคะสามารถที่จะเข้าไปนอนในห้องเช่าที่เราเช่าอยู่ได้แบบนะคะแบบ 100% น่ะในความรู้สึกว่ายังไงฉันน่ะมันเป็นห้องฉันฉันก็ต้องเข้าไปนอนได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะเราเชื่อสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยากสำเร็จแบบนั้น เราก็จะสำเร็จแน่นอนค่ะทุกคนค่ะนะคะมันอยู่ที่ความเชื่อที่พี่ยาย่าพูดมาทั้งหมดคือความเชื่อนะคะถ้าเราเชื่อเราก็ได้นะคะลองเอาไปฝึกฝนดูค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องฝึกฝนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะต้องไปส่งของให้ลูกค้าค่ะไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วโชคดีทุกคนจ้า